มาเลยครับ เจอกับควีนเบอร์เกมกัปตันสาวครับโจรสลัดสาวคนนี้มา จะบวกกันเยอะแค่ไหนครับวันนี้ เริ่มต้นไปที่แปดบาทครับ ปั่นไปเลยครับ เปิดระบบไป สวยๆครับ แตกดีไหมเกมนี้ ไปลองเล่นกันดูนะฮะ ใน scatter ลุ้น scatter มาแล้ว แถวนี้มาอุ้ย เลยไปแถวละช่องฮะ น่าเสียดายมากๆเลย อ่า scatter มาหนึ่งฮะอืม ขอเพิ่ม bet นะครับ รู้สึกว่าเกมนี้จะบวกเร็วนะฮะ ลองดู bet เก้าสิบ แตกดีไหมฮะ มา scatter มาฮะอ๋อลุ้นมา โอ้ไม่แตกนะฮะ ไม่เข้านะฮะ ไม่ช็อตไม่ชัดเลยฮะ โอ้มาแล้วเอามาแล้วฮะ ไหลหรือเปล่า เอาสวยครับ ตำราแผนที่มาเอา ขอปืนมาปืนคู่อะ scatter มา scatter ลุ้นเอาอึ๊บอึ๊บอุ้ยผ่านที่ช่องเดียวครับ พี่พี่ครับ เดี๋ยวต้องเจอ bet สูงสุดครับ ต้องเราต้องเจอ bet สูงสุด ไปไหมฮะสวยไหมครับ อืม มาครับนี่ อันแล้วบวกเข้าไปครับรับเงินรางวัลก้อนโต ที่สามแถว ไม่เยอะครับ เราต้องรอพวกเข็มทิศพวกปืนครับกับตัวกัปตันครับ ตัวโจรสลัดฮะมันถึงจะได้เยอะ รอจังหวะไหลก็ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นแล้วครับแบบนี้แหละครับคูณสอง อ้าวไม่ไหลฮะ นี่ครับนี่ครับแผนที่มาแล้วครับ อ๋อไม่ไหลฮะ เอาเข็มทิศมาครับ yes เข็มทิศมา อ๋อปืนมาแตกเป็นแถวแบบนี้ก็บวกกันเลยโอ้โห เก้าพันเก้าเลยสิครับแบบนี้ ปืนดอกเดียวฮะ อ่า scatter scatter ลุ้น scatter แล้วกันครับ ปืนยากไอ้ปืนใหญ่เข้าไหม อ้าวสวยครับ นิสไน ไอ มา ไหลมาเอา scatter มาแล้วครับปืนใหญ่เลือกโบนัสครับเราเลือกเลยครับ ไปที่ยี่สิบครับ ยี่สิบ free spin ไปเลยครับ มาดูกันครับ ว่า free spin เราจะบวกไปเท่าไหร่ โอ้ไม่ช็อตเลยนะ หมดไปสี่ไอจะเป็นห้าเป็นไม่ช็อตเลย อ้าวไหลแล้วครับอืม เอาปืนมาโอ้ไม่ช็อตขาดพลาดไปตัวเดียวเอาอีกช่องหนึ่งไม่มา เอาวายมาดีเลยกันครับ หยิบสมบัติมาดีเลยกันครับเกมนี้ แต่ปืนไม่ช็อตสักทีครับ อยากได้ปืนช็อตนะฮะ ตรงนั้นก็แผนที่ฮะ ไอ สี่ free spin สุดท้ายครับเดี๋ยวสาม free spin สุดท้าย เอาแผนที่ระเบิดไปครับมาครับปืนปืนอีกโอ้ย ปืนไม่เข้าครับ เอาสวยครับมาลุ้นกันครับ ยี่สิบ free spin บวกไปหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่บาท จัดไปครับเกมนี้ก็บวกมา ห้าพัน แล้วนะครับ